ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องจักรวาลแห่งเรื่องเล่าในเรื่องเล่าความเชื่อและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา เรื่องเล่าตำนานโบราณ พระนางกาไว นานมาแล้วมีกษัตริย์ผู้ครองนครโบราณที่เชิงเขาสาบาบ ทรงพระนามว่าพระเจ้าพรหมทัต พระองค์ทรงสืบราชบัลลังก์มาจากใครเมื่อไหร่ไม่ทราบ พระเจ้าพรหมทัตบางคนก็ว่าทรงพระนามว่าเจ้าบริพงษ์วงสุริยาคาต แต่ว่าพระองค์มีอัครมเหสีและมีราชโอรสด้วยกันสองพระองค์ องค์ที่เป็นพระเชษฐาทรงพระนามว่าเจ้าบริพงษ์ องค์พระอนุชาทรงพระนามว่าเจ้าวงสุริยามาศ ต่อมาพระเอกอัครมเหสีได้สิ้นพระชนม์ ทิ้งพระราชโอรสทั้งสองไว้กับพระราชบิดา แต่ว่าพระเจ้าพรหมทัต ได้ทรงอภิเษกกับมเหสีองค์ใหม่ทรงพระนามว่าพระนางกาไว ซึ่งทรงมีพระสิริโฉมงดงามมาก เป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าพรหมทัตยิ่งนัก ต่อมาทั้งสองพระองค์มีพระโอรสด้วยกันหนึ่งพระองค์ ทรงพระนามว่าพระไวยทัต พระนางกาไวเป็นผู้มีจิตใจอิจฉาในพระราชโอรสที่ประสูติจากเอกอัครมเหสีเดิม และมักใหญ่ไฟสูง หวังจะให้พระไวยทัตราชโอรสครองนคร ตนจะได้อำนาจต่อไป หากว่าพระเจ้าพรหมทัตเสด็จสวรรคตแล้ว จึงทรงวางแผนกำจัดเจ้าบริพงษ์ และเจ้าวงสุริยามาศเพื่อไม่ให้กีดขวางแผนการของตน ซึ่งตามกฎมนเทียนบานย่อมมีสิทธิ์ในพระราชสมบัติมากกว่าพระโอรสของพระองค์ พระนางกาไวทรงมีความคิดเช่นนี้มาตั้งแต่แรกที่ได้อภิเษกสมรสกับพระเจ้าพรหมทัตแล้ว ครั้นเมื่อตนมีพระราชโอรส ก็ทรงดำเนินการเพื่อให้พระเจ้าพรหมทัตซึ่งทรงโปรดปรานตนเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ลุ่มหลงตนยิ่งขึ้น ถึงกับมีการลอบทำเสน่หยาแฝดให้ราชสวามีเสวย เพื่อให้หลงรักตนแต่เพียงองค์เดียว แต่เมื่อได้โอกาสคราวใดก็พยายามทูลให้ ยุยงพระเจ้าพรหมทัตกำจัดเจ้าบริพงษ์และเจ้าวงสุริยามาศเสีย โดยหาเรื่องยุยงว่าเจ้าลูกเลี้ยงทั้งสองไม่ดีด้วยประการใดประการหนึ่งอยู่เสมอ พระเจ้าพรหมทัตแม้จะทรงพระเสน่หาในพระนางกาไวเพียงไร ไม่ทำอะไรรุนแรงแก่พระโอรส แต่ในที่สุดเพื่อทรงตัดความรำคาญ จึงทรงเรียกพระราชโอรสทั้งสองมาชี้แจงแสดงเหตุผล ให้หาไพร่พลมาอยู่เองใหม่ ทั้งๆที่ทรงอาลัยในราชโอรสอยู่ ฝ่ายเจ้าบริพงษ์และเจ้าวงสุริยามาศแม้จะทรงทราบเบื้องหลังอยู่ แต่ด้วยความเกรงพระทัยในพระราชบิดา ก็เสด็จพาไพร่พลไปหาทำเลสร้างเมืองอยู่ใหม่ทางเหนือ คือในเขตท้องที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี เดี๋ยวนี้ซึ่งอยู่ใกล้แดนขอม หรือเขมรเรียกกันว่าเมือง30 เมื่อพระนางกาไวดำเนินงานตามแผนบรรลุไปขั้นหนึ่งแล้ว ก็พยายามรวบรวมอำนาจต่างๆเข้าไว้ในมือของตนเอง ครั้นเมื่อพระเจ้าพรหมทัตเสด็จสวรรคตแล้ว พระนางก็สถาปนาพระไวยทัตราชโอรสขึ้นเป็นกษัตริย์ได้สมประสงค์ของตน โดยไม่มีอุปสรรคอันใด และได้ทีก็ได้ตั้งตนเป็นผู้สำเร็จราชการ อันนับได้ว่าได้เป็นใหญ่เป็นโตมีอำนาจสมใจ โดยอ้างว่าราชบุตรไวยทัตยังทรงพระเยาว์อยู่ เมื่อได้มีอำนาจใหญ่ยิ่งแล้ว พระนางก็ทรงทำนุบำรุงไพร่พลให้เข้มแข็ง เตรียมไว้รับศึก ซึ่งทรงดำริว่าจะเกิดจากเจ้าบริพงษ์และเจ้าวงสุริยามาศแห่งเมือง30ต่อไป ด้วยสาเหตุข้างต้น เมืองจันทบุรีโบราณจึงเป็นที่เรียกติดปากกันว่าเมืองกาไว ฝ่ายเจ้าบริพงษ์และเจ้าวงสุริยามาศสองพี่น้องทางเมือง30เมื่อรู้เรื่องว่าพระราชบิดาสวรรคตและพระนางกาไวขึ้นครองเมืองก็ไม่พอพระทัยรีบกรีธาทัพมาเพื่อจะชิงเมืองคืน เพราะถือว่าตนมีสิทธิ์ในพระราชสมบัติยิ่งกว่าใคร แต่เนื่องจากกองทัพที่ยกมามีกำลังน้อย ทั้งขาดการเตรียมพร้อมที่ดี เมื่อยกมาอย่างรีบด่วนไพร่พลจึงเหน็ดเหนื่อยอิดโรย และเมื่อยกมาถึงแล้วก็ยกกำลังเข้าตีเมืองทันที ทางฝ่ายในเมืองเตรียมพร้อมอยู่แล้ว จึงต่อสู้ได้ชัยชนะกองทัพเจ้าบริพงษ์และเจ้าวงสุริยามาศทุกครั้ง ผลที่สุดทั้งกองทัพคน กองทัพช้างและกองทัพม้าของสองราชโอรส ก็ต้องแตกถอยหนีกลับเมือง30อย่างระส่ำระสาย เมื่อได้แพ้ทัพกลับถึงเมือง30แล้ว ก็ได้เกลี้ยกล่อมผู้คนช้างม้าศึก ฝึกอาวุธและทนุบำรุงให้เข้มแข็ง และได้บอกขอกำลังไปยังกษัตริย์ขอม ซึ่งประทับอยู่ที่เมืองนครธม อันเป็นเมืองหลวงมาช่วยแก้แค้น โดยมีสัญญาว่าถ้าได้เมืองคืนแล้ว จะแบ่งเมืองให้ซึ่งกษัตริย์ขอมก็ได้ส่งกำลังมาช่วยในที่สุด สองราชโอรสจึงได้ส่งยกทัพไปเมืองจันทบุรีใหม่ กองทัพที่ยกไปใหม่ในครั้งนี้ เดินทัพมาด้วยความระมัดระวังไม่ประมาทเหมือนคราวที่แล้ว เมื่อได้มาถึงเมืองก็ได้สร้างค่ายประตูหอรบ และตั้งพระพราประทับเตรียมไว้ต่อสู้ ทัพในเมืองฝ่ายจันทบุรีประมาท เพราะเคยรบชนะมาครั้งหนึ่งแล้ว ฉะนั้นเมื่อเจ้าบริพงษ์และเจ้าวงสุริยามาศจะส่งทูตมาเจรจาข้อตกลงโดยดี เหมือนที่เคยยกมาครั้งแรก ก็หาได้ตกลงด้วยแต่อย่างใดไม่ ราชโอรสทั้งสองจึงยกกองทัพเข้าโจมตี ฝ่ายทางในเมืองออกต่อสู้ เห็นเหลือกำลังเพราะฝ่ายข้าศึกโจมตีเข้าเมืองได้แล้ว พระนางกาไวจึงให้ขนพระราชทรัพย์ ขึ้นหลังช้างที่เพนียด เปิดประตูเมืองจะหนี ที่ขนไปไม่ทันก็ขนทิ้งลงส้วมเป็นอันมาก ครั้นจวนตัวจะหนีไม่ทันจริงๆ ก็ให้เอาเครื่องทองออกวานท้ายขบวนของตน เพื่อล่อข้าศึกให้พะวงเก็บอัญมณีเหล่านั้น ตนจะได้ลงเรือหนีไปอย่างสะดวก หลังจากนั้นพระนางก็รีบหนีลงเรือไป สถานที่ซึ่งพระนางกาไวหว่านทองไว้เรียกว่าทองทั่ว ซึ่งก็คือวัดทองทั่วในปัจจุบัน